ค่ะ คราวนี้มาเป็นคณิตศาสตร์ม ห้า เทอมหนึ่งเนาะ พี่ก็จะเริ่มต้นด้วยที่บทฟังก์ชันและตรีโกณมิติ อ่า คราวนี้เรามาดูชีตหน้าแรกกัน พี่มดนะ พี่มดลืมบอกแนะนำแนะนำ พี่ชื่อพี่มด โอเค คราวนี้ดูนี่ อันที่พี่กำลังไฮไลท์อยู่ มันเป็นกราฟ กราฟที่เราเอาไว้เปรียบเทียบเรื่องตรีโกณ เหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเรื่ององศา รูปที่พี่เพิ่งไฮไลท์ไปในหนึ่งวงกลมเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา อ่า ครึ่งหนึ่งมันก็เท่าไหร่อะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ก็ครึ่งวงกลมแล้วแหละ คราวนี้ เดี๋ยวพี่จะมาวาดรูปให้ดูเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูหน้าเมื่อตะกี้ มันจะมีแต่ตัวหนังสือ ซึ่งมันอาจจะทำให้เรามึนและงงได้ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวพี่ทำสรุปต่างหากให้ดีกว่า ตัวนี้พี่จะเริ่มจากศูนย์องศา ขึ้นมาตั้งฉากก็จะเป็น เก้าสิบ องศา พอมาเป็นเส้นตรงจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็เพิ่มไปอีกเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ คือพี่เพิ่มทีละ เก้าสิบ องศา สังเกตในรูปนะ พอมันครบวงมันจะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาพอดี แล้วในแต่ละวงในแต่ละช่องมันเป็นสี่ช่องใช่ปะ พี่จะเรียกมันว่า คอแลน อืม เปรียบเทียบกับแกน x แกน y แนวราบพี่ให้เป็น x แนวดิ่งพี่ให้เป็น y คอแลนช่องที่หนึ่งเป็นบวกบวก อันที่สองเป็นลบบวก อันที่สามเป็นลบลบ และอันที่สี่เป็นบวกลบ พี่เปรียบเทียบจากพี่ให้ไออะไรนะเขาเรียกบนเป็นบวก ขวาเป็นบวก สังเกตปะ คู่อันดับมันจะเขียนคู่อันดับ x y x ฝั่งขวาเป็นบวก y ขึ้นข้างบนเป็นบวก อันแรกคอแลนหนึ่งมันก็เลยได้เป็นบวกบวก จำแค่อันเดียวก็พอว่ามันเป็นบนขวาบวก โอเคเนาะ แล้วคราวนี้รูปหน้าแรกอ่ะมันใช้เป็นรูปพาย พี่ก็เลย แต่ว่าพี่วาดอ่ะพี่ใช้องศา วิธีการเปรียบเทียบของมันก็คือจะให้พายอ่ะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันจะเปรียบเทียบกันไปมาได้เลย มีค่าเท่ากัน คราวนี้ เวลาเราทำอ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก มันสามารถมองอีกอย่างหนึ่งได้คือ ถ้าเราหมุน หมุนตามเข็มกับหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันจะให้ค่าที่ต่างกัน ข้อนี้ ถ้าเราไปตาม เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ทวนเข็มใช่ปะ พี่จะให้มันเป็นบวก ทำมือตามก็ได้ เอามือข้างขวาขึ้นมาแล้วก็หมุนตามเนาะ มันก็จะไล่เป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ คราวนี้ถ้าเป็นตาม ตามจะเป็นลบ แต่ว่าตรงเนี้ยพี่อะลืมเขียน ใช่ หนูลองแปลงดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เรื่องบวกลบของตามแล้วก็ทวนอะ พี่จะบอกไว้ในตัวอย่างตัวถัดไปเนาะ คราวนี้พี่จะทำให้มันเป็นพาย พี่ก็ พี่รู้ว่าพายอ่ะคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พี่ก็เลยใส่พายตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ คราวนี้มาตรง เก้าสิบ อ่ะ พี่ก็เลยเอาพายหารสอง เพราะว่าพายหารสองมันได้ อะไรนะ มันได้ เก้าสิบ องศาพอดี คราวนี้ถ้าอยากได้ สองร้อยเจ็ดสิบ พี่ก็คูณสามหารสอง มันจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ พอดี พอมันมาครบวงมันจะได้สองพาย เพราะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคูณสอง มันเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหม แล้วไม่ต้องงงว่าไอ้ศูนย์องศาน่ะ มัน มันกี่พาย มันคือศูนย์ก็คือศูนย์ไม่มีพาย โอเคไหม แต่แค่ว่าพอมันครบวงศูนย์กับ สามร้อยหกสิบ อ่ะ มันเท่ากัน เนาะ มันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มันกลับมาวิ่งที่เดิม คราวนี้เราลองมาเขียนเติมคำในช่องว่างตรงนี้พี่หน่อยได้ไหม ตรงนี้แหละ ใช่ใช่ สองพายเท่ากับ สามร้อยหกสิบ พายเดียวเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สามพายส่วนสอง พายส่วนสอง อะไรอย่างนี้ อืม ส่วนในตัวที่พี่วงกลมสีแดงอ่ะ มันเป็นมุมระหว่าง ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศาใช่ไหม มัน มันมี มีค่ากี่องศา เออ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าตัวนี้พี่เกริ่นให้ฟังก่อน เดี๋ยวคราวนี้ถ้าเกิดเรายังงงอยู่ ให้มาดูที่แบบฝึกหัดดีกว่า อืม ลองดู พี่ให้พายส่วนสาม ก็เปลี่ยนพายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หารสาม พี่ได้ หกสิบ องศา อันเดียวกัน พายส่วนสี่ ก็แทนไปเลย พายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม อืม ดู ดูทันไหม ถ้าดูไม่ทันให้หนูกด stop ไว้นะ <laughs> ใช่ ลองเติมดูสิ อย่าเพิ่งแอบดูนะ ลองแปลงมันเป็นองศาดู แล้วคราวนี้พี่ก็จะเปลี่ยนองศาเป็น ให้หนูแปลงเป็นพายดูสิ คำตอบหรือเฉลยสามารถเช็คได้ข้างบนนะ หกสิบ องศา ตัวเนี้ยเบรกไว้ก่อนก็ได้ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ เพราะว่าพี่มีวิธีทำให้หนูเข้าใจง่ายกว่านี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บอกให้วางมือ <laughs> อ่ะ มาดูหน้านี้ มาดูหน้านี้ สมมุติว่า อืม ตัวอย่างเนาะ พี่จะพาแปลงองศาไปเป็นเรเดียน เรเดียนมาเป็นองศา มันจะมีทริคนิดนึง เราเลือกเอาเลยว่าเราถนัดแบบไหน พี่จะใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ อืม เรารู้ว่าตะเกียร้อยแปดสิบองศามันเท่ากับพายใช่ไหม คราวนี้เราอยากรู้องศาแล้วก็ อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วสามสิบองศามันกี่พายล่ะ ก็คูณไปเลย จำไว้ว่าฝั่งเดียวกันจะหน่วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างตัวอย่างข้อนี้เนาะ ร้อยแปดสิบองศากับสามสิบองศามันอยู่ทางซ้ายมือด้วยกัน แล้วก็ฝั่งขวาพี่ให้เป็นเรเดียน สิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่เราอยากอยากรู้อะเอาไว้ฝั่งขวาเนาะ บนซ้าย บนซ้ายเอามาหารที่เหลือคูณกันหมดเลย จำแค่นี้พอ ทำได้ทุกโจทย์เลย ตอนนี้พี่อยู่มหาลัยพี่ก็ใช้ทริคนี้นะ จริงๆ พอเอามาหารกันมันได้พายคูณสามสิบหารด้วยร้อยแปดสิบ ตัดทอนได้พายส่วนหก คำตอบเท่ากันกับตัวอย่างหน้าตะกี้ไหม ลองเปิดดูสิ เดี๋ยวพี่เขียนสรุปสูตรไว้ให้ บนซ้ายหารตลอด สังเกตดูนะ อันที่เราอยากรู้ เราต้องการหาคำตอบอะ เราจะเอาไว้ เอาไว้ เอ่อ ล่างขวา โอเค องศาเปลี่ยนเป็นเรเดียน ตัวสี่เหลี่ยมอะพี่แทนเป็นมุมองศาที่เราสนใจ เนาะ คูณกับพายส่วนด้วยร้อยแปดสิบ มันจะแปลงเป็นเรเดียนได้เลย อย่างข้อนี้เรเดียน อ้อไม่ใช่ สี่เหลี่ยมอะก็คือสามสิบองศา คราวนี้พอจะเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศา พี่ให้รูปสามเหลี่ยมเป็นมุมเรเดียนที่เราอยากรู้ว่ามันกี่องศาเนาะ แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยพาย ถ้าเกิดหนูจำวิธีนี้ไม่ได้หรือแบบว่ามันจะสับสนหรือยังไงอะ ให้เลือกจำวิธีเดียว เอ้ย ให้จำแค่สีส้มตัวเดียวก็ได้ แล้วถ้าเราอยากรู้ตรงข้ามก็แค่กลับเศษส่วน อืม คราวนี้หรือว่าแต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้วิธีนี้หรอก เวลาพี่ใช้จริงๆ พี่จะใช้วิธีเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอามากกว่า เพราะว่ามันจะสามารถทำได้ทุกโจทย์ที่เราต้องการจะรู้ อย่างพี่เรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์เชิงลึกๆ หรือฟิสิกส์ประยุกต์อะไรอย่างเงี้ย การใช้บัญญัติไตรยางศ์อ่ะ มันก็ยังได้ใช้อยู่ เหมือนเป็นหลักสากล คราวนี้มาดูตัวอย่างที่สองเนาะ พี่อยากรู้ว่าสามพายส่วนสองอ่ะ มันเท่ากับกี่องศานะ เออ ลองทำดูซิ ทำได้ไหม เรารู้ว่าพาย หนึ่งพายอ่ะ มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบ แป๊บหนึ่ง หนึ่งพายมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วสามพายส่วนสองอ่ะ มันเท่ากับกี่องศา บนซ้าย บนซ้ายหันตลอดนะ เห็นไหมที่เหลือคูณกันเลย ตัดทอนได้เท่าไหร่ ตัวนี้มันมองออกไหมว่าพี่เอามาเป็นตัวส่วนกับสองได้ไง อืม มันเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ เป๊ะเลย เห็นไหม มันเขียนว่าอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนพาย เหมือน เหมือนกับทริคที่พี่เขียนให้ตรงไฮไลท์สีชมพูเลยโอเค เมื่อกี้เสียงมันแวบไปช่วงหนึ่ง ตรงนี้จดไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำเนาะ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่คล่อง เดี๋ยวพี่จะพามาดูอีกหน้านึง แล้วหนูค่อยย้อนกลับมาทำดูนะ แล้วก็ลองดูว่าคำตอบที่ทำได้มันเหมือนเฉลยไหม อืม ก็จะเรียงตามลำดับเลยเห็นไหม ตรงที่พี่วงกลมไว้ตะเกียมันอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบอ่ะ มันจะมีค่าไม่เกินนั้นหรอก สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ อืม แล้วคราวนี้พี่จะมีทริคในการจำด้วยนะว่า แต่ละองศามีค่าเท่าไหร่ ใช่ ใจรอ ให้จำทั้งหมดมันจำไม่ได้หรอก มันมีทริค มา พี่ก็จะพามาทำวิธีการแปลง เนาะ เหมือนที่พี่ ไอ้หน้าหน้าในโน้ตเมื่อกี้ เออ ลองมาดูซิ หรือไม่เราปิดไว้ก่อน สต็อปไว้ก่อนแล้วลองทำเองดูนะ ตัวนี้พี่ทำให้ดูสองข้อแรก พี่ให้พายอ่ะเป็นร้อยแปดสิบ ส่วน A เป็นมุมที่พี่สนใจ แล้วก็ตามด้วยพาย อืม ไอ้ข้างบนไม่ต้องมองมันก็ได้ ทำตามคอนเซปต์ด้วยกันที่พี่พาสรุปตะกี้ A เป็นสองส่วนสามเนาะ แล้วก็คูณพาย เออ เห็นไหมว่าพี่เอาพายมาหาร ร้อยแปดสิบหารพายคูณกับสองพายหารสาม ได้เท่ากับร้อยยี่สิบองศา ส่วนข้อที่สองอ่ะ ข้อที่สองเหมือนกัน A พายมันคือลบห้าส่วนหก ใช่ไหม เออ ตรงนี้หมายเหตุนะ คือหลังจากที่พี่อัดวิดีโอคลิปนี้เสร็จปุ๊บ แล้วพี่ก็ค่อยมานึกได้ว่า อ๋อ พี่บอกหนูผิดในเรื่องนี้ ไอ้ ไอ้เครื่องหมายลบอ่ะ มันหมายถึงตาม ส่วนเครื่องหมายบวกคือทวนใช่ไหม อันนี้มันเป็นลบห้าพายส่วนหก จริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นตามเข็มนาฬิกา เดี๋ยวยังไง skip skip ฉากนี้ไปก่อนก็ได้ ใช่ เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ แล้วพี่ก็จะอัพลงให้นะ แต่ว่าคอนเซปต์ในการทำก็แบบนี้แหละ แค่ว่ามุมที่ได้ quadrant มันจะอยู่ มันจะอยู่คนละ quadrant อย่างข้อหนึ่ง ร้อยยี่สิบ องศา มันอยู่ระหว่าง เก้าสิบ กับ ร้อยแปดสิบ องศาเนาะ มันจะอยู่ quadrant ที่สอง เอ่อ ด้านซ้ายบน เห็นรูปข้างบนไหม รูปวงกลมมันอยู่ซ้ายบน แต่ตัวนี้มันเป็นการเปรียบเทียบแค่องศา เรเดียนกับองศามันไม่ได้แบบ อะไรนะ เขาไม่เรียก เขาไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เออ ข้อที่สองที่พี่พาทำมันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้กับไซน์กับคอสอย่างเงี้ย ไปประยุกต์ใช้ตรงนั้นมันจะไม่ถูก แต่ว่าตรงเนี้ยก็ถูกอยู่ อืม ลองทำข้อสามกับข้อสี่ดูนะ ได้ไหม พี่หาออกมาแล้ว มันได้ สองร้อยสิบ เวลาเราทำตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราอยากรู้ว่า มันมีขนาดเท่ากับกี่องศาแบบที่มันทำมุมกับแกน x ปกติแล้วพี่จะยึดแกน x เป็นหลัก อืม ไอ้ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ พี่วัดจากศูนย์องศา ไปตาม ไปทวน ไปทวนเข็มนาฬิกา วัดไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ส่วน สองร้อยสิบ หนีไปดูตามลูกศรสีม่วงเลย ว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ทำมุมกับแกน x ดูข้อสามดูสิ สิบเอ็ดพายส่วนสามคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบหารพาย ตัดทอนได้หกสิบ เป๊ะไหม อืม มันครบหนึ่งวงกลมมันได้สามร้อยหกสิบเนาะ มันต้องบวกไปอีกสามร้อย มันก็จะเป็นวงกลมลูกที่สองแหละ แต่ว่ามันวิ่งซ้ำที่เดิม วิ่งมา มันจะได้หกร้อยหกสิบพอดี ส่วนสี่พาย มันก็คือไอ้ทริคเวลาพี่ดูตัวนี้เนาะ ครบหนึ่งวงกลมมันได้สองพาย ถ้าจะอีก เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นเลขคู่มันครบรอบวงที่สองมันก็จะเป็นสี่พาย ลองเอาสี่คูณร้อยแปดสิบดูสิ ก็สี่คูณพายแหละ มันจะเป็นเลขที่สามร้อยหกสิบหารลงตัวพอดีพอดี คราวนี้เรามาดูข้างล่างดูซิ เปลี่ยนจากองศาเป็นเรเดียน ทำเองเลย ตัวนี้เหมือนกัน พี่ให้ A อ่ะเป็นมุมที่พี่สนใจ ก็คือ A เป็นสามร้อย แต่สังเกตว่ามันไม่ใช่ ร้อยแปดสิบหารพายแล้วมัน แต่คราวนี้มันกลับ มันกลับเศษส่วนเนาะ มันจะได้เป็นพายหารด้วยร้อยแปดสิบคูณกับองศา อืม ถ้าเกิดยังไงเราดูตัวที่พี่ไฮไลท์สีชมพูไว้ก็ได้ พี่ใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ร้อยแปดสิบได้พาย แล้ว A องศาได้กี่พาย เออ พี่ก็จะพูดพายกับเรเดียนคู่ๆกันนี่แหละ มันอัน อันเดียวกัน ลิ้นพันกันแล้ว อืมแม่ ใช่ไหม ปรับข้อสามกับข้อสี่ดูสิ พี่บอกก่อนเลยว่าข้อสองกับข้อสี่คือข้อไหนที่มันติดลบอ่ะ หนู หนูข้ามไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันต้องเป็นตามเข็มนาฬิกา ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบแบบนี้ มันผิด เออ เดี๋ยวพี่มาแก้ให้ ดูในคอมเมนต์นะ ใช่ค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ไม่ต้องไปดูมัน เพราะว่าเหมือนที่พี่บอกไปแหละ มันแบ่งออกเป็นสี่ควอแดรนต์ บวกบวก ลบบวก ลบลบ บวกลบอ่ะ อันเดียวกัน ตอนนี้ตัวหนังสือมันยึกยือ ย้อนกลับไปดูหน้าตะกี้ก็ได้ กดรีรีรีกลับนะ วาดรูปวงกลมเอาก็พอ การจำเป็นภาพอ่ะ มันจำให้เรารู้ จำได้นานขึ้น แล้วก็จำได้ตลอดเลย นี่ดูรูปนี้แหละ แล้วก็จำองศาให้ได้ว่า โอ้ ศูนย์ เก้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็สามร้อยหกสิบ อีกรอบนึง แล้วก็วนไปเรื่อยๆ โอเค เยี่ยม ลองเติมหน้านี้ดูสิ เติมได้เปล่า มันเป็นการทวนความจำ ลองดูนะ สคิปไว้ สคิปไว้ อืม ใช่ พี่จะชวนน้องมานอนกลางวัน เอ้ยอย่าพึ่งตั้งใจเรียน พี่ก็ต้องตั้งใจสอนด้วยสิ พี่ให้คู่ลำดับ x y ที่เรารู้เนี่ย แปลงเป็น cos กับ sin cos เซตามันอ่านว่า cos เซตาเนาะ เป็นคู่ลำดับ x มันอยู่ตรงกับ x อะ เออ ส่วน cos เออ พี่เขียนผิดนะเนี่ย cos เซตาต้องเป็น cos cos เซตาคู่กับ sin เซตาไม่ใช่ y นะ ลบ y ออกแล้วเปลี่ยนเป็นเซตาพี่เปลี่ยนตรงนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ งั้นพี่ฝากน้องด้วยนะ cos เซตาแล้วก็ sin เซตาคู่ลำดับ x y คราวนี้พี่จะพามานับนิ้ว หนูลองชูมือข้าง ข้างไหนอะ ข้างข้างซ้ายขึ้นมา แล้วก็หักนิ้วลง อย่าง อ่า คราวนี้ก็อะไรนะ พี่จะเขียนให้ดูก่อนเนาะ แล้วเราค่อยกลับมาเช็คก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะแทรกวิดีโอที่เป็นการนับนิ้วให้ดู ที่ศูนย์องศา cos cos ศูนย์ได้ ได้ ได้หนึ่ง ส่วน sin ศูนย์ได้ศูนย์ cos เก้าสิบได้ศูนย์ sin ได้หนึ่ง แล้วก็พอมาเป็น quadrant ตรงไอ้แกน x ที่มันติดลบอ่ะ มันก็จะเป็นตรงข้าม มันจะได้ลบหนึ่งกับศูนย์ แล้วก็แกน y ที่ติดลบจะเป็นศูนย์กับลบหนึ่ง คราวนี้ตอนนี้เราอาจจะมึนๆว่าพี่เอาเลขพวกนี้มาจากไหนวะ อืม ตัวเลขพวกนี้พี่ก็แทนตามมุมนั่นแหละ ตัวแรกที่มันได้หนึ่งกับศูนย์อ่ะ คู่อันดับหนึ่งศูนย์พี่ให้เซตามันเป็นศูนย์องศา ตัวที่สองพี่ให้เซตาเป็นเก้าสิบองศา ตัวที่สามก็ร้อยแปดสิบ และตัวที่สี่ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบ แต่คราวนี้รอดู รอดูใจเย็นอืม เนี่ยพี่เขียนไว้ศูนย์ ร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ตามรูปเลย มันมีค่าไม่เกินหนึ่งอะ ทั้งแกน x และแกน y เลย จำได้ไหม quadrant หนึ่งเป็นบวกบวก quadrant สองเป็นลบบวก quadrant สามเป็นลบลบ quadrant สี่เป็นบวกลบ เทียบกับอะไรนะ เทียบกับ ข้างบนเป็นบวก ข้างขวาเป็นบวกที่เหลือลบหมด โอเคเนาะ มามามาดู
โอเค คราวนี้พี่จะพามาดูพวก sin cos tan เนาะ